จะขอให้ช่วยทีก็เหมือนต้องมาอยู่มูลนิธิ เหมือนเป็นคนด้อยโอกาส ช่วยผมเถอะนะครับ ขอเถอะครับ ขอเงินช่วยเหลือเถอะนะครับ กูนักธุรกิจนะ นักธุรกิจ ไม่ใช่ขอทาน สิ่งที่อยากได้ไม่ได้ขอไม่อยากขออะไรมาก ขอแค่ให้ร้านอาหารเขาพอกลับมาเปิดได้ แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการลงทะเบียนวัดอุณหภูมิ ให้นั่งเว้นระยะห่างอะไรเหมือนเดิมก็ทำได้นี่ เพราะเชื้อมันไม่ได้ติดจากร้านอาหารตั้งแต่แรก แหมมีเวลาว่างนะไอสัตว์ ฟ้องคนนู้นฟ้องคนนี้พูดด่าไม่ได้ เอาเวลาที่มึงไปฟ้องเขาไปหาเตียงให้เขาเถอะ